วันนี้ผมจะมาสอน trick เบื้องต้นในการใช้ Long Guard หรือแปลเป็นไทยว่ายามยาว เวลามันแปลไทยมาตรงตัวรู้สึกแปลกๆ เวลาผมเล่นหมัดนี้ผมจะมองหาจังหวะเพื่อที่จะไปเคาน์เตอร์ แล้วก็ถอยหลังดึงระยะออกมาอ้าว ไปแล้ว เดี๋ยวหาเล่นกับอีกคนหนึ่งก็ได้ครับ มาต่อนะครับนี่อีกคนหนึ่งนะครับ ผมจะสวนในจังหวะที่เขาง้างมือออกมา ผมจะออกหมัดเบาไป2หมัดแล้วตามด้วยหนัก เพื่อนๆลองสังเกตในคลิปนะครับ ผมจะพยายามให้ติดเคาน์เตอร์บ่อยๆ ถ้าไม่ติดเคาน์เตอร์ผมคิดว่า HP แทบไม่ลดเลยนะครับสำหรับผมนะมือใหม่ที่กำลังเล่น Long Guard ผมแนะนำใส่ combo เป็นเบา3ครั้งแล้วก็หนักอีก1ครั้งครับ แต่มันก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยครับ ผมก็จะพยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าทำซ้ำมากๆฝ่ายตรงข้ามจะจับทางได้ครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นก็พยายามฝึกหลบให้ดีๆนะครับ ใครหลบเก่งๆผมบอกเลยว่าหมัดนี้ตึงมาก แต่อย่าหลบแบบผมนะครับ หลบเข้าหา ulti โดนทีหน้าหงายเลยครับ มาต่อนะครับผม dash หลบแล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti ซ้าย2หมัดแล้วก็ขวา นี่เป็นการเล่นเบื้องต้น ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ